ในประเทศอังกฤษตอนนี้มันเกิดคดีอาชญากรรมขึ้นเยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นหนุ่ม Delivery ใช่ไหม
เออ
ย้อนไปอีกยังมีการทำร้ายร่างกายหญิงสาวแล้วก็ฆาตกรรมจนเสียชีวิตเกิดขึ้นคือหลายครั้งมากๆที่เรานำมารายงานกัน แต่ครั้งนี้ค่ะสำหรับคดีนี้มันเกิดขึ้นผู้ต้องหาเป็นใครรู้ไหม
อืม
ตำรวจ
เป็นตำรวจเองเลย
ใช่ผู้ต้องหาในครั้งนี้ค่ะเป็นตำรวจแต่กลับมาลักพาตัวหญิงสาวไปกระทำย่ำยีและสุดท้ายสังหารจนเสียชีวิต ซึ่งเหตุนี้ค่ะเกิดขึ้นที่กรุงลอนดอนนั่นเอง แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะ แต่ล่าสุดตอนนี้ค่ะเขาได้มีการทำแผนแล้วก็มีการตามจับตัวนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้ ซึ่งเขาชื่อว่านายเวคาเซนนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็เลยออกมาเล่าขณะทำแผนประกอบนะคะว่าเขาได้ใช้อำนาจหน้าที่ความเป็นตำรวจนครบาลลอนดอนเนี่ยแกล้งควบคุมนางสาวคนนี้เขาชื่อว่าซาร่าเอเวอราดวัยสามสิบสามปีใส่กุญแจมือเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าประมาณสามทุ่มครึ่งนั่นเอง โดยเขาให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ละเมิดมาตรการล็อกดาวน์
หือ
เหมือนแบบเฮ้ยออกนอกเวลาเคอร์ฟิวอ่ะคุณออกมาทำอะไรตรงนี้นะ
เออ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็ใส่กุญแจรถพาตัวหญิงสาวขึ้นรถขับไปหลายชั่วโมงก่อนจะถึงจุดหมายที่ตัวเองเนี่ยใช้ความใช้ที่รัดคอหญิงสาวแล้วก็มีการขืนใจจนถึงแก่ความตายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะไม่เท่านั้นค่ะยังเผาร่างของเหยื่อด้วยเพื่อเป็นการปกปิดหลักฐานนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่คนนี้นายเวเนี่ยจะไปอ่ะเจ้าหน้าที่คนอื่นไม่ใช่นายเวค่ะขออภัยเขาเอาศพเนี่ยไปทิ้งไว้ในป่าและเจ้าหน้าที่ที่เขาทำแผนเขาก็เลยไปเจอตรงนี้นั่นเองนะคะเขาบอกว่าจริงๆเหตุการณ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะผู้หญิงในคลิปหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเดินไปหาเพื่อนอะพื้นที่ใกล้ๆอะเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองเขาจะไปบ้านเพื่อนที่อยู่ในเขตของแคลปแฮมช่วงเวลาประมาณสามทุ่มหลังจากนั้นค่ะผู้ต้องหานายเขาเซนเนี่ยใส่ชุดตำรวจและแสดงตัวว่าอ่ะเป็นตำรวจนะจ๊ะรถที่เขาขับมาไม่ใช่รถตำรวจด้วยนะเป็นรถเช่าเพื่อเป็นการปกปิดไม่ให้ติดตามได้นี่ซึ่งขณะคลิปภาพเนี่ยอันนี้เป็นคลิปของกล้องหน้ารถที่เขาขับผ่านไปมาในบริเวณนั้นแล้วก็ช่วงเวลานั้นนั่นเอง
เออ โอ้ตาย อืม เออ ครับ
มาทำแผนอันนี้ก็เป็นพื้นที่นะคะนี่เดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะในคลิปเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งคือใส่เสื้อฮู้ดสีฟ้าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยย้ำชัดเลยนะว่าเขาต้องการหาและล่าหญิงสาวที่อยู่ลำพังเพื่อลักพาตัวและข่มขืนซึ่งเขาเนี่ยกระทำเช่นนั้นจริงๆนั่นเองค่ะโดยทางด้านของเขาเซนเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพนะขณะที่เขาสารภาพคือสีหน้าเนี่ยเขาก็สลดนั่นแหละโดนหลายอย่างมากๆนะคะซึ่งจากการสอบสวนนะคะก็วันก่อเหตุเนี่ยลักพาตัวเหยื่อสาวเขาบอกว่าเขาต้องมาตรงนี้เป็นประจำและเขาทำลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
หลายครั้งแล้ว คดีดังกล่าวนะคะที่เกิดขึ้นตรงนี้นะมันสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวอังกฤษมากๆนะว่าหญิงสาวเนี่ยหาความปลอดภัยในชีวิตไม่ได้เลยบนท้องถนนของประเทศอังกฤษ จนรัฐบาลตอนนี้ค่ะต้องจัดตั้งงบประมาณสำหรับการลงทุน สร้างถนนปลอดภัยมากขึ้นหรือ Safer Street นั่นเองค่ะ ทั้งยังจะเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ และจะติดไฟส่องสว่างกล่องวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยจากนั้นค่ะ
อืม
คดีนี้เขาบอกว่าคล้ายๆกับต้นเดือนนะ
ครับ
ที่มีครูสาวชาบิน่าถูกฆาตกรรมเดินออกจากบ้านไปสองร้อยเมตร
เออใช่ถูกต้อง อ่า ที่เรารายงานข่าวไป
ใช่อะตรงนี้เนี่ยรัฐบาลอังกฤษเขาเลยบอกว่าโอ้โหมันต้องเข้มงวดขึ้นแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องออกมาจัดการกับปัญหาตรงนี้อาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนหลายอย่างนะ
เออ นะ